ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของฟุตบอลครับกับผมเดอะนัทเทพบอลครับจะเจอกับนัทแบบนี้เหมือนเดิมเลยครับบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับและแนวทางฟุตบอลที่นัทตั้งใจวิเคราะห์และคัดสรรครับเพื่อจะหยิบยกมาเป็นแนวทางให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านหน้าช่องเมื่อวานนี้ผลงานหน้าช่องครับที่จัดวางไว้สามตัวก็วินวินเข้มๆไปสองตัวดับไปหนึ่งตัวแยกเน้นมีกำไรอย่างแน่นอนครับส่วนในครอบครัวหายห่วงครับตระกูล วี พี ของนัทครับก็เรียกได้ว่าสดใสกันเลยทีเดียวครับและรวมไปถึงครับทางด้านของชุดอัลบั้มสามเองก็แตกเข้มๆกันไปหนึ่งชุดยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่อยู่ในครอบครัวด้วยละกันครับและสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังติดตามผลงานของนัทแค่หน้าช่องอยากให้ลองเปิดใจตัวเองดูครับเปิดใจเข้ามาติดตามผลงานของนัทและพี่ๆทีมงานในครอบครัวได้เลยครับรับรองว่าชื่อนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนตามเข้ามาเจอเจอกันเปิดใจแล้วทางเข้าครอบครัวอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาบอกเลยครับว่าโปรแกรมฟุตบอลประจำวันที่สิบสี่สิงหาคมเนี่ยเข้มข้นเสียเหลือเกินแต่นัทหยิบยกในสามคู่ที่ตั้งใจวิเคราะห์และคัดสรรมาแล้วเป็นอย่างดีจะเป็นคู่ไหนทีมไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ สามทุ่มสิบห้านาทีครับรัสเซียครับวันนี้เจ้าถิ่นอย่างรูบินคาซานเองครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับผู้มาเยือนอย่างเซนิกเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กสำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับทีมเยือนอย่างเซนิกเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กถูกมองว่าเหนือกว่าครับหนึ่งตุงเสมอตัวสองตุงครับถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อนัดมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับทำการเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมครับและความพร้อมของทั้งสองทีมแล้วสำหรับคู่นี้เน้นๆหนักๆครับเทหน้าตักไปที่ทีมเยือนอย่างเซนิกเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างรูบินคาซานเองผลงานในช่วงหลังยังอยู่ในช่วงที่ลุ่มๆดอนๆห้าเกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปสองเกมวันนี้อาจจะดูได้เปรียบครับที่มีโอกาสได้เล่นในบ้านของตัวเองแต่นะเจาะลึกเข้าไปดูเกมในบ้านแล้วก็ยังดูลุ่มๆดอนคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้ครับส่วนทีมเยือนอย่างเซนิกเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับทั้งในเรื่องของเกรดฟุตบอลขุมกำลังมาตรฐานฟุตบอลเหนือกว่าเจ้าถิ่นอย่างรูบินคาซานทุกมุมทุกด้านจริงๆครับบวกกับฟอร์มเนี่ยห้าเกมหลังสุดยังเดินหน้าเก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึงห้าเกมวันนี้อาจจะดูเสียเปรียบครับที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่เกมเยือนของเซนิกเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเองก็เก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึงสามเกมอัตราการผลิตสกอร์เนี่ย สองถึงสาม ประตูต่อหนึ่งเกมอยู่แล้วแนวรุกกำลังจัดจ้านและมีความมั่นใจเสียเหลือเกินครับบวกไปกับกระแสภายในเองวันนี้ครับทีมเยือนอย่างเซนิกเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเองเนี่ยมีการเปิดขึ้นมาใน rate ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วปรับไหลไปหนึ่งช่วงตัวในเรื่องของ water เองก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยสำหรับค่ำคืนวันนี้นัดมองดูแล้วจะจบที่ผลชนะครับของเซนิกเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแน่นอนไม่เจ้าก็เจี๊ยะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ สามทุ่มครึ่งครับอียิปต์พรีเมียร์ลีกครับก็วันนี้ครับเจ้าถิ่นอย่างชามาแรกเองครับมีโอกาสเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนครับอย่างด้านของเอลจาอิดครับสำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับเจ้าถิ่นครับอย่างชามาแลกถูกมองว่าเหนือกว่าโจทย์วันนี้หนึ่งตุงได้เฮเล็กๆครับสองตุงถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อนัดดูจากโจทย์ที่เปิดมาครับทำการเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมสำหรับคู่นี้เน้นๆหนักๆครับไปที่เจ้าถิ่นอย่างชามาแลกได้เลยครับ ในเรื่องของฟอร์มเองแตกต่างกันเสียเหลือเกินครับเจ้าถิ่นอย่างชามาแลกเองห้าเกมหลังสุดเก็บชัยติดต่อกันมาถึงสามเกมติดๆแล้ววันนี้ยังได้เปรียบครับที่มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมมาเยือนอย่างเอลจาอิดและผลงานในบ้านของชามาแลกเองบอกเลยครับว่าแข็งแกร่งเสียเหลือเกินห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ให้กับใครเลยครับเสมอไปสองเกมเก็บชัยชนะไปถึงสามเกมส่วนทีมเยือนครับอย่างด้านของเอลจาอิดเองห้าเกมหลังสุดจากภาพรวมทำได้ดีที่สุดแค่ชนะหนึ่งเกมครับแล้ววันนี้ยังเสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนด้วยผลงานการออกมาเล่นเป็นเกมเยือนก็ย่ำแย่เสียเหลือเกินครับห้าเกมหลังสุดชนะได้เพียงหนึ่งเกมจากบททีมเยือนแล้วแพ้ไปถึงสี่เกมวันนี้ในเรื่องของกระแสภายในเองก็เอ็นเอียงแล้วก็เทไปที่ชามาแลกเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ชามาแลกจะเปิดบ้านปิดจ็อบครับและเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนไม่กินครึ่งก็กินเต็มเน้นๆหนักๆไปที่ชามาแลกไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ตีหนึ่งตรงครับอียิปต์พรีเมียร์ลีกครับวันนี้เจ้าถิ่นอย่างด้านของ เอ็น พี เองครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจ่าฝูงอย่างทางด้านแบบอันอาลีไคโรครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเองสื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับทีมเยือนอย่างอันอาลีไคโรดูดีกว่ากับโจทย์วันนี้ต้องบุกมาบังคับชนะสถานเดียวครับถึงจะได้เฮเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของความพร้อมกระแสภายในและภาพรวมคู่นี้ครับนัดแนะนำเน้นๆหนักๆไปที่ทีมเยือนอย่างอันอาลีไคโรได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่าง เอ็น พี เองผลงานช่วงหลังถือว่าย่ำแย่เสียเหลือเกินครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการไม่สามารถชนะใครได้เลยวันนี้อาจจะดูได้เปรียบครับที่มีโอกาสเปิดบ้านได้เล่นในบ้านของตัวเองแต่เจาะลึกเข้าไปดูสถิติในบ้านแล้วก็ยังมีความน่ากังวลครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยในบ้านไปได้สามเกมเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับส่วนทีมเยือนอย่างอันอาลีไคโรเองผลงานโดดเด่นสมกับที่เป็นจ่าฝูงครับเดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องวันนี้อาจจะดูเสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ห้าเกมหลังสุดในบทเกมเยือนก็เก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึงห้าเกมติดๆวันนี้แล้วกระแสของอันอาลีไคโรเองอาจจะดูมองว่าเปิดมาเบาไปสักนิดหนึ่งครับแต่ว่าเจาะลึกเข้าไปดูแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่าวันนี้ยังคงต้องเชียร์แล้วเน้นๆหนักๆไปที่อันอาลีไคโรครับวันนี้นัดเชื่อว่าจะบุกมาเก็บสามคะแนนได้อย่างแน่นอนครับและอันอาลีไคโรจะไม่ทำให้ผิดหวังครับและนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ครับยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามฝากกดหัวใจและร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้วยส่วนเน้นๆหนักๆมากกว่าหน้าช่องครับเปิดใจเข้ามาจะเจอกับนัทและพี่ๆทีมงานในครอบครัวสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ